Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne.
มื้อนี้เราจิไปถ่ายรูปเล่นนะครับ ไปผู้เดียว บ่มีผู้ใดคบดอก ใหญ่แล้ว เฒ่าแล้ว บ่มีคนคบ รอไฟแดงสามรอบยังบ่ได้ไปอยู่ ออกมาช้าโพด แสงสิเบิดแล้ว ไป โอ้ย จั่งแม่นลีลาเนาะ นี่หม้องถ่ายรูปเรา คันนี้เกียร์ธรรมดาเดะ ต้องใส่เกียร์ตลอด ไม่ใช่เกลือ เกียร์
อันนี้จะใส่ขาตั้งนะ ขาตั้งแกะซองเลย ซื้อมาหลายปีแล้วบ่ได้ใช้ นี่จะถ่ายแต่รถก่อนเด้อบ่ได้ถ่ายคนเด้อ ไอ เอส โอ สักห้าร้อย speed shutter สัก ห้าร้อย เอฟ สอง กำลังสวย ค่าเควิ่ง ค่าเควิ่งค่าเควิ่ง ห้าพันสามโอเค ค่านี้แหละเหมาะจัดเลย อันนี้ใส่ อี โอ เอส อาร์ ด้วยครับ Canon อี โอ เอส อาร์ ผม
อันนี้ผมจิตั้งกล้องไว้จั่งซี้เด้อครับ แล้วผมจิสั่งถ่าย ผมจิสั่งถ่ายจากตรงนี้ สักครู่ ผมจิสั่งถ่ายผ่านโทรศัพท์เด้อครับ
Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame.